เคยไหมครับ ฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องครัวเก่าๆ ภาพสมัยเราเป็นเด็ก ที่เราไปเยี่ยมบ้านคุณยาย เราอยู่ในห้องครัวเก่าๆของคุณยาย กลิ่นอาหารตอนนั้นยังตามมาในฝันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับครับผม เข้าสู่ช่องฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง ฝันเห็นห้องครัวเก่า ว่าในฝันแบบนี้กำลังบอกอะไรกับเราอยู่หรือเปล่า เริ่มเลยนะครับ บางทีความฝันก็เหมือนภาพถ่ายในหัวนะฮะ สิ่งที่เราคิดถึง สิ่งที่เราผูกพัน กลับมาแบบไม่รู้ตัวครับผม ห้องครัวเก่าๆนี่แหละครับ เป็นตัวแทนของความหลังได้ชัดเจนมากเลย บางครั้งมันก็เชื่อมกับความทรงจำในวัยเด็ก ความอบอุ่น หรือแม้แต่ความหิว บางคนฝันแบบนี้ในวันที่รู้สึกเคว้ง เหมือนหัวใจอยากย้อนกลับไปในช่วงที่เราสบายใจที่สุด ความฝันเลยพาเรากลับไปที่ห้องครัว สถานที่เคยอบอุ่นที่สุดในบ้าน ในอีกแง่หนึ่ง ห้องครัวก็เป็นพื้นที่ที่มีพลังงานเยอะ มีการปรุงอาหาร มีความร้อน มีเสียงหม้อกระทะตะหลิว บางทีถ้าเรากำลังจัดการอารมณ์ในใจไม่ลงตัว ห้องครัวเก่าๆนี่แหละครับ ก็จะปรากฏในฝันเพื่อบอกว่า ลองกลับไปคิดใหม่ เริ่มต้นจากต้นทาง เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับ และแน่นอนบางทีฝันนี้ก็เป็นแค่เราหิวจริงๆก่อนนอนครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ หยอกๆสบายๆครับ แล้วเรามาฟังกันแบบยาวๆ เพลินๆว่าฝันเห็นห้องครัว แต่ละแบบ แต่ละอารมณ์ แต่ละภาพที่เราเห็นสื่ออะไรเราบ้างครับผม บางคนฝันว่าเข้าห้องครัวเก่าแล้วเปิดไฟไม่ติด ฝันนี้เหมือนกำลังพยายามรื้อฟื้นบางเรื่องในอดีต แต่ยังหาคำตอบหรือความชัดเจนไม่ได้ ถ้าฝันว่าเดินไปในห้องครัวเก่า แล้วเห็นใครสักคนนั่งอยู่ อาจจะแปลว่าเรากำลังนึกถึงใครบางคนที่ห่างหายกันไปนาน หรือเป็นคนที่เคยมีบทบาทในชีวิตของเราครับ ถ้าฝันว่ากำลังทำอาหารในห้องครัวเก่า ฝันนี้มักสะท้อนถึงความตั้งใจ หรือแผนบางอย่างที่เราเราอยากรื้อฟื้นมันขึ้นมา แต่เรายังไม่กล้าลงมือทำมันจริงๆครับ และถ้าในฝันนั้นห้องครัวทั้งเก่าเก่าและรกมาก ฝันนี้หมายถึงอารมณ์หรือความคิดบางอย่างที่ยังไม่ได้เคลียร์ หรืออาจรู้สึกว่าอดีตยังตามมารบกวนจิตใจเรา ถ้าคุณฝันว่ากำลังล้างจานในห้องครัวเก่าๆ นั่นอาจแปลว่าเรากำลังจัดการเรื่องค้างคาใจ บางทีล้างจานก็เท่ากับล้างใจครับ ถ้าฝันว่ากลับไปอยู่ในห้องครัวบ้านเก่าสมัยที่เรายังเป็นเด็กเล็กๆ อาจสะท้อนว่าเรากำลังขาดความมั่นคงในปัจจุบัน เลยโหยหาที่ที่ปลอดภัยแบบในอดีต ถ้าฝันว่าห้องครัวพังหรือไฟไหม้ ฝันนี้แสดงว่าอารมณ์ในใจเรากำลังระเบิด แต่เป็นระเบิดอยู่แบบเงียบๆ ภายนอกดูปกติเหมือนไม่มีอะไร แต่ภายในใจมันร้อนรุ่มอยู่ครับ มีคนฝันว่ากำลังหาของบางอย่างในห้องครัวเก่า ฝันนี้แปลว่าเรากำลังตามหาคำตอบในอดีต หรือหาคำอธิบายบางอย่างที่มันยังค้างคาใจอยู่นานมาก เลยเก็บมาฝัน บางทีห้องครัวเก่าที่ฝันถึง ก็คือใจของเราเองที่อยากกลับไปดูแล กลับไปเติมพลัง และปรุงชีวิตให้มีรสชาติอีกครั้งหนึ่ง ฝันว่าในห้องครัวมีเสียงคนทำอาหาร แต่ไม่มีใครอยู่เลย อันนี้เจ็บ เพราะว่าบางทีคือความรู้สึกเหงาที่เราพยายามปิดเอาไว้ครับ ฝันว่าเช็ดโต๊ะในห้องครัวเก่า ฝันนี้เหมือนพยายามเคลียร์บางอย่างในใจให้มันสะอาดขึ้น อยากชำระล้างจิตใจให้มันสะอาดขึ้น และถ้าฝันว่าเปิดลิ้นชักในห้องครัวเก่า และสิ่งที่อยู่ข้างในคือของเก่า อาจแปลว่าเรื่องบางเรื่องในอดีตกำลังหวนกลับมาให้เราคิดพิจารณาไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าคุณฝันว่าได้กลิ่นอาหารจากห้องครัวเก่า โดยที่ไม่มีใครทำอาหาร เป็นสัญญาณว่าใจเรายังโหยหาความสุขที่เคยมี ที่เคยเจอในอดีต ที่ทำให้เราสุขใจ ถ้าฝันว่าซ่อมห้องครัวเก่า ฝันนี้เหมือนเรากำลังเยียวยาบางอย่างในใจ ไม่อยากปล่อยให้มันพังไปเฉยๆครับ ถ้าฝันว่าแดดส่องเข้าห้องครัวเก่า ส่องเข้ามา เหมือนเป็นสัญญาณของความหวังที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ ถ้าฝันว่าเดินออกจากห้องครัวเก่าไปยังห้องใหม่ คือภาพของการพร้อมที่จะก้าวต่อ แม้จะยังคิดถึงอดีต แต่เราก็อยากไปต่อข้างหน้า ฝันว่ามีสัตว์แปลกๆในห้องครัวเก่า อาจหมายถึงความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยหรือไม่สบายใจกับบางเรื่องในอดีตที่กลับมาหลอกหลอน ถ้าฝันว่ามีน้ำท่วมในห้องครัวเก่า สะท้อนถึงอารมณ์ที่ท่วมท้นจนควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความหลังครับ แต่ถ้าฝันว่าเจอสมบัติในห้องครัวเก่า เป็นสัญญาว่าคุณอาจจะค้นพบคุณค่าบางอย่างจากอดีต หรือสิ่งที่เราหลงลืมไปนานแล้ว ถ้าคุณฝันว่าทำของแตกในห้องครัวเก่า อาจหมายถึงความรู้สึกผิดต่อเหตุการณ์ในอดีตที่ยังคงตามมาหลอกหลอนจิตใจเราอยู่ ถ้าฝันว่าจัดระเบียบห้องครัวเก่า แสดงว่าคุณกำลังพร้อมที่จะจัดระบบความคิด หรือจัดการกับเรื่องราวในอดีตให้เป็นระเบียบครับ ถ้าฝันว่าเห็นแมลงสาบหรือสัตว์รบกวนในห้องครัวเก่า ฝันนี้อาจบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่สบายใจ หรือเรื่องเล็กน้อยที่รบกวนจิตใจเกี่ยวกับอดีต และถ้าฝันว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในห้องครัวเก่าๆของเรา สะท้อนถึงการเข้ามาของสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตของคุณด้วย และถ้าฝันว่าห้องครัวเก่า แต่สะอาดเอี่ยมเป็นพิเศษ เหมือนคุณพร้อมที่จะปล่อยวางอดีตละ หรือเราได้แก้ไขข้อผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และถ้าฝันว่ากินอาหารในห้องครัวเก่า เป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกสบายใจ ความอบอุ่น และอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังต้องการพลังใจ และสุดท้ายแล้วครับ ฝันว่าห้องครัวเก่าได้เปลี่ยนไปจากเดิมไปมาก อาจจะแปลว่าคุณกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงมุมมองที่มีต่ออดีต หรือไม่ก็อดีตกำลังส่งผลต่อปัจจุบันในแบบที่คุณไม่คาดคิด ก็ประมาณนี้ครับผม ฝันถึงห้องครัวเก่า และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของความฝันที่เกี่ยวกับห้องครัวห้องครัวเก่า ที่อาจไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่ แต่มันคือเรื่องใจครับ ใจล้วนๆ ที่เราเชื่อมโยงกับอดีต แล้วแปลงออกมาเป็นภาพฝันให้เราได้เห็น และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ